นี่นะครับ นี่ ของแท้ กินลำ โอ้ เกือบหลุดแล้ว
หลุดแล้วเนี่ย
0.8 เอ้ย ไม่ใช่ เบอร์ 1
เบอร์ 1 ใช่
เบอร์ 1 ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับหลิวตะลอนเช่นเคยนะครับ อันนี้มาตกปลาที่บ่อกลางซอยเทียนทะเล 28 นะครับ น้าวินัยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ เอ็นขยับสับกระจายนะครับ ตกที่บ่อกลางซอยเทียนทะเล 28 มันจะเป็นยังไงครับ ทุกคนมาช่วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม แล้วผมจะให้ชมวิวบรรยากาศ รอบๆบ่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดไปแล้วสองคันนะครับ คันละ 150 บาท ปลาออกไม่อั้นนะครับ ตกได้เท่าไหร่เอาออกได้หมดนะครับ บ่อนี้แฟร์ๆครับ มีปัญญาเอา เอาเลยครับ เอารถสิบล้อมาเข็นเอาอยู่ข้างหน้านี่ก็ได้ครับ <laughs> ถ้าใครตกเก่งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันกับผมนะครับ ไปเปลี่ยนเหยื่อกันครับ นานแล้วอันนี้ เปลี่ยนเหยื่อกัน สวายเหรอ ฮะ เขาตกสวายกันครับ ตกสวายกัน เราไม่ใช่สายสวายนะ แล้วก็สั่งในเน็ตนั่นแหละ
แล้วเราที่ไหนอะ
เอ้า เพื่อนปลาบึกเข้าแล้ว น่าจะปลาบึก ดึงไม่อยู่เลยนะ ที่ตัก ที่ตัก ที่ตักอยู่ไหน ฮะ ที่ตักอยู่ไหน
ที่ตักตักไม่ได้
ฮะ อะไรเหรอ
เล็ก ใช่
โอ้ ยืมเขา <laughs> นี่ นี่ ฮะ บึกเข้าแล้ว บึก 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 พอนะ อันมันเล็กไง <laughs> ดูเบ็ดเราด้วย เราไม่ได้ตกปลาบึกไง นี่ เดินเล่นรอบบ่อแล้ว ฮะ ยืมสวิงหน่อยนะครับ
เอาเลยครับ
ครับผมครับ สวิงหมาน <laughs> ใช่เหรอ มันว่ายมานี่ ว่ายสู้เรา ใช่ นั่นน่ะ ฮะ ใช่เหรอ ยัง เออ น่ะ มันว่าย มันว่ายตามมา มันหงายท้องแล้วน่ะ ขนมปังเหรอ นี่ตกขนมปัง
ปลาอะไร ปลาบึกเหรอ
ไม่รู้ดิ พันเบ็ดครับ <laughs> ข้ามไปหน่อยครับ รบกวนหน่อย
ข้ามเลย ครับผม สวิงใหญ่ไปแล้วข้างหลังนี่นะ สวิงใหญ่ เนี่ยครับ
โอ้ ได้อยู่ นี่ของแท้
ไม่กล้า
เล็กหรอก
เบ็ดใหญ่มันไม่กิน กินเบ็ดเล็ก
ดวงเล็กเหรอ
ใช่
เบอร์ 0.8 เหรอ
ใช่ เบ็ดเล็กเอง
เดี๋ยวเล่นไปก่อนนะ เดี๋ยวเอากล้องก่อน <laughs> ยังไม่ขึ้นเลย เอาสวิงนะ ขอบคุณนะครับ นี่ ครับผม มา มาตกปลาไม่พกสวิงอะ คือกันเนี่ยอยู่รถ ปกติไม่ได้ไง
พกสวิงใหญ่มาไม่กิน
ปลาอะไรวะ จระเม็ด
ผมว่าปลาบึกมันขึ้น
เหรอ มาดูหัวมันเด้ บึกเลย เรียบร้อย
ร้อย
เออ นักกล้องหน่อย <laughs> นี่ บึกเบ้อเร่อเลย อะไร นี่นะครับ นี่ ของแท้ กินลำ โอ้ เกือบหลุดแล้ว
หลุดแล้วเนี่ย
0.8 เอ้ย ไม่ใช่ เบอร์ 1
เบอร์ 1 ใช่
เบอร์ 1
เกือบหลุดแล้ว เกี่ยวนิด
อุ้มโชว์กล้องหน่อยสิ <laughs> นี่ โทษนะเนี่ย นี่นะครับ ในทีมงานสามิตรถังแก๊ส <laughs> แจ๋ว
งานถังแก๊ส
เออ นี่ ไหน โอ้โห ขอบคุณครับนะ ช่องอะไรเนี่ย
ผมเลยครับ ผมเพิ่งทำช่องครับพี่
ทำก็เพิ่งทำเหมือนกัน <laughs> เกือบหลุดแล้วเนี่ย ติด เกือบติด เกือบหลุดอ่ะ โอ้ หมานๆ นี่ ปลาบึก บ่อกลางซอยเทียนทะเล 28 นะครับ นี่ โอ้ เขาได้ตัวใหญ่ ตัวเองได้แต่คางดำ <laughs> โอ้ ตาย โอ้ <laughs> นู่น เข้าแล้ว เข้าอีกแล้ว เฮ้ย ถ่ายไหม เขาลงปลา เจ๊หนูไลฟ์สดอีกแล้ว ใกล้แท้ละบัดนี้ มาตกปลาร้านเจ๊มีอาหารขายเยอะแยะครับ นี่ มีเยอะครับ เลือกสรรเอาได้เลยครับ เจ๊ใจดี โอ้ ว้าว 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 คางดำเจ้าขา คางดำเจ้าขา นี่นะครับ คางดำนะครับ ผมจะบอกว่าวิธีกินเหยื่อของคางดำมันกินยังไงนะครับ ตอนมันอยู่ในน้ำครับ มันกินเหยื่อแล้วมันก็จะดึงอืดอืดอืดอย่างเงี้ยครับ ดึงสายเหมือนหมาครับ สาย <laughs> มันกินแบบนี้จริงๆ ครับ โอ้โห ไม่คายครับ กัดไม่ปล่อยครับรุ่นนี้ เอ้ย คางดำครับ โอ้ สุดยอด เยอะจริงๆ อยู่ไหนก็มีครับ มาครับ นี่ มาชมผลงานขากลับกันครับนี่ ทั้งวี่ทั้งวัน ได้เท่านี้แหละครับ โอ้ เหยื่อเราไม่ดีพอ นี่นะครับ นี่ โอ้ คางดำทั้งนั้น ล้วนๆ ตาย แดดเดียวได้ไหมเนี่ย 3 6 9 12 13 ตัว พอ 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 นี่ไม่คือ ไม่คือ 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 ไม่คือครับ ไม่คือ